ก่อนหน้านี้จะมีอาการวิ้งวิ้งหัวใจเต้นเร็ว แล้วก็รู้สึกเพลีย แล้วก็เหนื่อยง่ายด้วยค่ะ สังเกตตัวเองในกระจกหน้าตาซีดๆไม่ค่อยสดใส พอได้เข้ามาที่คลินิกได้มารับการบริการ มีการดริปวิตามิน 7 ครั้งสำหรับครั้งแรกไปสังเกตที่หน้าตาเนี่ยมีสีเลือดขึ้น แล้วก็สดใสรู้สึกว่าวิตามินของคุณหมอในการดริปเข้าไปในเส้นเลือดเนี่ยมันส่งผลชัดเจนมาก
ค่ะ เห็นผลเลย
ยิ่งสัปดาห์ที่ 3 มาดริปครั้งที่3เนี่ยก็เริ่มรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่มีอาการเหนื่อยและสามารถที่จะไปออกกำลังกายเบาๆได้ ก็ดีเลยค่ะช่วงที่เข้ามาได้รับการดูแลจาก
ค่ะ
Health Focus
หลังจากที่ได้เข้ามา maintain ดูแล7อาทิตย์มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงบ้างคะที่รู้สึกว่ามันดีมากๆเลย
ที่ดีมากๆคือภายในร่างกายเราทำอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมประจำวัน มันจะไม่เหนื่อยและเมื่อก่อนมันจะเหนื่อย ยกตัวอย่างเลยขับรถต่างจังหวัดตั้งแต่เช้าเลยตื่นก็ตี 4:30ไปทำบุญที่ต่างจังหวัดแล้วขับมากรุงเทพจนถึงค่ำเย็น1 ทุ่มแล้วกลับเข้านอน ก็รู้สึกตัวเองไม่มีการเพลียแล้วก็อ่อนล้าก็อันนี้คือพลังที่เห็นชัดเจนไม่มีอาการเหนื่อยและสดชื่น ที่เห็นอีกอย่างคือการนอนไม่มีการตื่นกลางดึกก่อนหน้านี้จะมีตื่นตี 2ตี 3พอรับวิตามินเนี่ยนอน4 ทุ่มยาวเลยไปถึงเช้า ซึ่งตรงนี้ทำให้เรารู้สึกว่าพักผ่อนได้เต็มที่แล้วก็สดชื่นมาก อันนี้คือสิ่งที่เปลี่ยนแปลง แล้วก็กระฉับกระเฉง หัวใจโอเค เมื่อก่อนจะมีเพลียๆวิงวิงอันนี้ไม่มีวิงเลยรู้สึกสดชื่นเหมือนจะกลับมากระปรี้กระเป๋าเหมือนจากที่เราไม่เคยมีอาการมาก่อน
เลยใช่ไหมคะ
ดีขึ้นเรื่อยๆ ดีมาก อีกเรื่องนึงคือผลเลือดค่าผลเลือดดีมาก ครั้งที่2ก็คือจะดีกว่าครั้งแรก หลังจากนี้ก็ต้องดูแลไปเรื่อยๆ
และจากที่ได้รับการดูแลจาก Health Focus Clinic มีอะไรอยากจะบอกกับคนที่อยากดูแลสุขภาพบ้างคะ
อยากจะบอกก็คือ 1 ดูแลตัวเองในเรื่องของอาหาร ในการรับประทานอาหารแล้วก็การออกกำลังกาย แล้วก็ดูแลในส่วนของที่คุณหมอแนะนำถ้าเกิดเข้ามาที่ Health Focus แล้วอ่ะคุณหมอแนะนำให้ทำก็ต้องปฏิบัติตามแนวทางของคุณหมออ่ะอย่าไปนอกกรอบ เพราะถ้าเกิดนอกกรอบเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ผลตามที่คุณหมอแนะนำเราทั้งวิตามินทั้งอะไรต่างๆ จะได้มีสุขภาพที่ดีก็ต้องพยายามทำตามที่คุณหมอแนะนำตามอาการโรคของเราอ่ะ
ค่ะ ได้ ขอบพระคุณมากๆนะคะที่ให้ทาง
ค่ะ
Health Focus ดูแลค่ะ
ใช่ค่ะก็ขอบพระคุณทาง Health Focus ด้วยนะคะที่ให้การดูแลอย่างดีแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่บริการดีมากขอบคุณมาก
ค่ะยินดีค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ